มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจัดโครงการประชุมสุดยอดผู้นำด้านนวัตกรรมในกลุ่มอาเซียน ASEAN Young Leader for Innovation 2016 ซึ่งเป็นโครงการของกองวิทยาศาสตร์ต่างประเทศมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้จัดขึ้นสำหรับในช่วงนี้เป็นการแบ่งกลุ่มเพื่อระดมสมองในการนำเสนอกิจกรรมต่างๆ เราไปดูภาพบรรยากาศของเพื่อนๆกันเลยค่ะ กิจกรรมนี้เป็นการระดมสมองสองมือในการสร้างนวัตกรรมเพื่อชุมชน ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนานแถมได้รับความรู้ต่างๆ มากมายอีกด้วยค่ะ เราไปพูดคุยกับเพื่อนๆที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้กันค่ะว่าแต่ละคนได้ประสบการณ์ดีๆ อะไรกันไปบ้างค่ะ
Can you tell me about the reason why you joined this program?
Oh, back in my Singapore Polytechnic, when I first selected for this program, I asked myself, why not? I can come over here and get to make friends from all the other countries, all the other ASEAN countries. I find it's a very good opportunity to also try to expand my network of social life and get to work with them as well.
One of the reasons why I joined this program is because I want to gain better cultural understanding, since we were able to communicate with other ASEAN foreigners, and as well as I want to have creative ideas. I want to gain creative ideas for me to help address the societal needs of our country.
และนี่ก็เป็นกิจกรรมและโครงการดีๆ ที่ให้เยาวชนคนรุ่นใหม่จากประเทศต่างๆ ในกลุ่มอาเซียน ได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน นอกจากนี้นักศึกษาไทยในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านก็ยังได้ประสบการณ์และได้เพื่อนใหม่จากประเทศต่างๆ อีกด้วยค่ะ